สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ กรี๊ดสนั่นหมอช้างขอเป็นออปป้าสไตล์ แปลกตาแต่หล่อเวอร์ หล่อตาสิบเต็มสิบ อีกหนึ่งคนดังอย่างหมอช้างทศพรศรีตุลาหมอดูชื่อดังที่เคลื่อนไหวทำนายดวงชะตาของแต่ละราศีดวงโดดเด่นในแต่ละช่วงให้เราได้รับรู้อยู่บ่อยครั้ง โดยเผยผ่านทางอินสตาแกรม แอท หมอช้าง และผ่านเพจเฟซบุ๊กหมอช้างทศพรศรีตุลาค่ะล่าสุดหมอช้างทำแฟนคลับฮือฮาอย่างมาก เมื่อโพสต์ภาพตัวเองขณะไปพักผ่อนหย่อนใจ นับได้ว่าเป็นภาพที่นานๆทีจะได้เห็นหมอช้างโพสต์ภาพตัวเองในสไตล์นี้ เป็นลุคสไตล์หนุ่มหล่อเกาหลี จนถูกแซวจำนวนมาก แม้กระทั่งในเพื่อนๆในวงการบันเทิงก็เข้ามาแซวว่า โห วัยรุ่นมากครับ หนูหนูเด็กที่ไหนเนี่ย เรียกน้องได้ไหมครับ ไม่เคยเห็นลุคนี้เลยค่ะ เหมือนหนุ่มเกาหลีเลยค่ะพี่ช้าง ว้าวว้าวไม่เคยเห็นลุคนี้เลย โอเคมากค่ะขาโอปป้าเล็กกว่าชะนีอย่างเรา หนุ่มเกาหลีนะคะ ธรรมดาที่ไหนล่ะ อันยองฮันเซโย โห ไม่เคยเห็นลุคนี้มาก่อนเลยค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่องข่าวดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ